สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่น gunpla ทุกคนด้วยนะครับ พบกับพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะมารีวิวนะครับแกะกล่องส่องแผงของเจ้า Tallgeese นะครับ Tallgeese EW นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเกรด RG นะครับ ก็ตัวนี้ Tallgeese นะครับผมก็ ผมค่อนค่อนข้างชอบรูปลักษณ์ของมันนะนะครับรูปลักษณ์ของไอ้เจ้า Tallgeese ตัวนี้ผมว่ามันมันเท่แปลกๆดีนะนะครับผมว่ามันเหมือนมันดีไซน์มาจากอะไรอ่ะมันดีไซน์มาจากจากเป็ดจากห่านจากหงส์อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ รูปแบบหุ่นของมันอ่ะ หุ่นของมันจะคล้ายๆหงส์คล้ายๆห่านอย่างนี้นะนะครับแต่ก็หน้าตาของเขาก็จะเหมือนชุดเกราะของโรมันโบราณอะไรอย่างนี้นะครับผมก็โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องส่องแผงกันก่อนนะครับสำหรับเจ้า Tallgeese นะครับตอนนี้ก็อาจจะเป็นงานเก่าสักหน่อยแล้วนะนะครับถ้าใครมีแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็มาดูกันก่อนละกันนะว่ากล่องนี้มันได้อะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวไปดู box art กันนะครับ box art นะครับก็ด้านหน้ากล่องนะครับก็จะมี หุ่นนะครับรูปแบบของโมเดลให้ชมนะครับก็คือตัวหุ่นของ Tallgeese นั่นเองนะครับแล้วก็ที่เป็นหน้าของโมเดลนะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหลักๆของเกรด RG นะครับมาดูข้างล่างนะครับข้างล่างก็จะมีเขียนคำว่า Tallgeese นะครับ Tallgeese EW นะครับ Mobile Suit Gundam Wing Endless War นะครับผมด้านบนนะครับก็จะมีบอกเกรดนะครับเกรดนี้ก็คือเกรด RG นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ด้านหน้ากล่องนะครับด้านข้างก็จะมีบอกว่ามันมีโครงในนะตัวนี้นะครับโครงในก็ค่อนข้าง ละเอียดซับซ้อนดีเหมือนกันนะนะครับนี่ผมว่าโอ้โหเท่นะตัว backpack ข้างหลังยังมีส่วนที่เป็นโครงในเลยรายละเอียดค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะ นี่ผมชอบนะปีกมันเนี่ย นะครับนี่ก็จะเป็นรูปแบบของหุ่นที่หลังจากเราต่อมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นงานนะครับ Bandai Spirits นะครับตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดนะ นะครับตัวนี้เป็นงานของสองพันสิบแปดก็ ก็เก่านิดนึงเก่าอยู่ ประมาณนึงนะครับ ด้านข้างก็จะมีบอก action อะไรต่างๆนะครับของ Tallgeese นะครับหลังจากที่เราต่อออกมาแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีสัญลักษณ์ RG Bandai อะไรประมาณนี้นะครับเอาโอเคเดี๋ยวเราไปดูในกล่องในแผงกันไปส่องแผงกันหน่อยนะครับ อ่าหลังจากที่เราเปิดออกมานะครับก็จะเจอคู่มือกันก่อนเลยนะครับคู่มือก็ไม่มีอะไรนะข้างหน้านะครับข้างในก็จะบอกแผงต่างๆอ่าโอเคเดี๋ยวเรามานับแผงก่อนเลยนะครับเราก็ไม่ต้องเช็คอะไรละเอียดนะของ Bandai เขาก็เป๊ะๆอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวดู จำนวนแผงที่อยู่ในคู่มือก่อนเลยละกันนะครับก็จะมี หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองเองเหรอทำไมมันน้อยจังอ่ะ สิบสองแผงนะครับ มันมีคูณไหมเนี่ย อืมมีสิบสองแผง สิบสอง เองนะครับ เออ น้อยนะ ผมว่าเป็นเกรด อาร์ จี ที่น้อยพอสมควรนะครับ แล้วก็มีบอกว่าให้ decal มา decal แบบลอกแปะมานะครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับ บอก วิธีการต่อต่างๆ action ของตัวหุ่นนะครับ ที่ต่อออกมาแล้วขยับได้ประมาณไหนประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นมาตรฐานนะครับของ ลุงบันนะครับของบันไดนะ ตรงหน้ากลางก็จะมีหน้าพิมพ์สีสีมานะครับ action ของโมเดลนั่นเองนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีไกด์บอกนะครับว่าเราติด decal อะไรตรงไหนนะครับ ถ้าใครไม่อยากจะติดตัว decal ลอกแปะมาก็เดี๋ยวค่อยไปหา decal น้ำมาใส่นะครับ เพิ่มเติมนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูแผงข้างในกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูไปเลยนะครับว่าเอ่อผมขอแยกเป็นแผงแต่ละโทนสีแล้วกันนะนะครับ ว่ามันเอ่อเฉพาะแผงที่มันแตกต่างกันนะเนาะสีที่มันต่างกันนะครับ ก็เดี๋ยวสีไหนที่เหมือนกันก็ detail มันก็คงจะคล้ายๆกันนะครับ อ่าในกล่องที่ได้มานะครับ ก็จะมีสติกเกอร์แบบลอกแปะนะ อ่าอันนี้เป็น realistic decal นะครับ อันนี้มันก็ไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่ถือว่าสติกเกอร์น้อยเหมือนกันนะสำหรับ อาร์ จี ตัวนี้นะครับปกติ อาร์ จี มันก็สติกเกอร์เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ชิ้นเล็กมากๆด้วยนะครับ ติดยากนิดนึง เดี๋ยวไปดูแผงกันทีละสีเลยครับอ่าอันนี้เป็นแผงส่วนที่เป็น multicolor นะครับ ก็คือแผงที่มี multicolor ก็คือแผงที่มีสีรวมอยู่ในแผงเดียวนะ ส่วนที่เป็นแผงสีขาวนะ detail ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับสำหรับงาน Bandai นะครับ เรียกว่าล่องมาจัดเต็มมาครบมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็ อย่างว่านะครับ อาร์ จี ก็มีชิ้นส่วนที่มันเล็กๆ ยิบย่อยค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ งานดีมากๆนะครับ แล้วก็มีที่เป็นสีขาว สีเทา แล้วก็สีเหลืองอยู่ในแผงเดียวกันนะครับสำหรับ ตัวนี้ก็เป็นแผง A นะครับนี่แผง A อันนี้ก็จะเป็นเกราะนะครับ เกราะอาจจะเป็นส่วนขาส่วนโล่อะไรแบบนี้นะครับ เกราะหลักๆของตัว Tallgeese ก็จะมีสีขาวนะ โดยแผงสีขาวเนี่ยของ อาร์ จี ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่ แผงนะครับ รวมแผงที่เป็น multicolor ด้วยนะนะครับ สีขาวก็คือ สี่ แผงนั่นเองนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นแผงน่าจะเป็นส่วนของโครงในนะครับ จะเป็นแผงสีเทานะ อ่าเป็นแผง จี สอง แล้วก็ จี หนึ่ง นะครับ แผงสีนี้นะครับ ก็ detail ไม่ต้องพูดถึงอย่างว่านะครับสำหรับ Bandai ก็คือเรามาดูแผงก่อนแล้วกันนะ ดูแผงอย่างเดียวแล้วกันเพราะว่ารายละเอียดต่างๆ ก็รู้ๆกันอยู่นะ Bandai เขาของเขาโอเคอยู่แล้วนะครับ สำหรับแผงสีเทาที่เป็นโครงในตัวนี้มีสองแผงนะครับ ก็มีแผง จี หนึ่ง กับ จี สอง อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ รายละเอียดดีนะครับพลาสติกก็ ตัวนี้ส่วนที่เป็นโครงในก็จะนิ่มๆนิดนึงนะครับ ก็มีอยู่สองแผงนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นอีกโทนสีหนึ่งนะเป็นพวก อาวุธปืนแล้วก็เกราะบางส่วนนะครับ ที่จะทำให้มัน detail มันแบบว่ามีเฉดสีที่ต่างกันนิดนึงเพราะก็ไม่ใช่ว่าสีเทานะ เป็นสีน้ำเงินอม อะไรสักอย่าง <laughs> สีออกเข้มๆนะครับ น้ำน้ำเงินเข้มนะ ก็จะไม่น้ำเงินก็ไม่น้ำเงินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีอยู่แผงหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมาเวลาประกอบหุ่นออกมาก็จะมีแบบ layer สีต่างๆ ที่เป็นชั้นสีต่างกันออกไป ก็จะทำให้หุ่นเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีอยู่แผงหนึ่งนะครับ สีนี้ ตัวนี้มีมือมาให้นะครับในนี้นะครับสำหรับ อาร์ จี ตัวนี้นะครับ มันไม่มีมือที่แบบว่าขยับนิ้วได้นะอาจจะเป็นมือที่ตายตัวมาเลยเป็นมือแบแล้วก็มือกำนะครับ ซึ่ง อาร์ จี ตัวอื่นอย่าง Red Frame หรือว่าตัวอื่นๆนะครับ ก็จะมีมือที่สามารถแบบขยับนิ้วได้เหมือน พี จี นะ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ อันนี้จะเป็นแผงสีเหลืองนะครับ ที่มีมาแผงเดียวเลยนะครับไม่รวมกับ multicolor เมื่อกี้นะ multicolor ก็จะมีสีเหลืองแทรกมาด้วย แต่ตัวนี้จะเป็นแผงเดียวเลยแผง ดี หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นลาย detail ของโล่นะครับ แล้วก็มีแผงเล็กๆมาแผงหนึ่งนะครับทำไมแยกมาก็ไม่รู้นะครับ หรือว่ามันสีต่างกันก็ไม่รู้นะครับ สีแดงนะครับ ชิ้นหนึ่ง เอช สอง นะครับอ่าอันนี้มีมาแค่สองแผงนะครับผมสำหรับชิ้น part ใสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของดวงตานะครับ ผมแล้วก็ effect part นะครับของ beam saber นะของดาบดาบแสงนะครับ มีมาให้สอง สองเฉดนะครับ ก็คือสีใสๆเลย แล้วก็สีแดงนะครับ ก็มีมาให้สองเฉดนะครับสำหรับดาบ beam saber นะครับอ่าโอเคครับ อันนี้ก็เป็นแผงทั้งหมดนะครับของเจ้า Tallgeese นะครับอันนี้ก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับแผงอ่า runner นะครับของเจ้า Tallgeese เนี่ยผมว่ามันน้อยนะนะครับแผงน้อยนะครับสำหรับ อาร์ จี อ่า Tallgeese ตัวนี้นะครับเมื่อเทียบกับงานตัวอื่นๆนะถือว่าแผงน้อยผมว่าน่าจะใช้เวลาต่อไม่นานนะครับ ก็แต่ว่า detail รายละเอียดเนี่ยถือว่าได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้า Tallgeese นะครับ แล้วก็ในนี้ก็มี decal ให้แผ่นหนึ่งนะครับอ่าราคาของเจ้า Tallgeese นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย บาทนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะหาร้านได้ที่ถูกนะครับ หรือว่าไปสั่งซื้อใน Lazada หรือ Shopee นะครับในช่วงที่โปรโมชั่นนี่ก็จะได้ถูกกว่านี้นะครับ ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย ประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแกะกล่องส่องแผงนะครับ เจ้า Tallgeese ตัวนี้ละกันนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงต่อเสร็จก็จะมารีวิวกันอีกทีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ไม่ชอบก็กดให้กันด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ